สวัสดีครับพี่น้อง นี่ผมสิมาผสมเหยื่อให้เบิ่งครับมัน พี่น้องถามผมมาหลายว่า ผสม เหยื่อตกปลากด ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า นี่ครับโอ้ยแมงวันหลายครับนี่ครับส่วนผสมผม เบิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งดีๆแล้วครับวิธีผสม ตั้งใจเบิ่งครับ นุ่น ผมตีเอา ผมเอาเหล็กตีนั่นครับ ตีจังซี่ครับ แล้วก็ โครงไก่ครับ นี่ผมสิบอกไทยแล้วครับวันนี้ นี่ครับ ปลา 5 ขีดครับนี่ หัวปลามา5 ขีดแล้วก็เอาเกล็ดออก เอาขี้ออกตัดหัว แล้วก็ผึ่งลมไว้คืนนึง แล้วก็สับครับ สับให้ละเอียดนะครับ ต้องสับครับให้ละเอียด แล้วก็โครงไก่ ผมเอามาครึ่งโครง แล้วก็สับให้ละเอียด ให้ละเอียดนะครับ ต้องให้ละเอียด นี่ครับไข่วัวเราเตรียมไว้ เราเตรียม วันนั้น แล้วก็ผงชูรส ไข่ลูกหนึ่ง นี่ไม่ใช่นมนะครับกะทิ นี่ครับเราจะเอาหน้ามันเห็นไหมครับ ไอ้ที่มันลอยอยู่เห็นไหมครับเป็นชั้นนะ เราจะตักเอา ตีมะพร้าวทำเองครับขูดเอง นี่ครับ ผมจะทวนอีกครั้งนะครับ ปลา5 ขีด เอาเกล็ดออก ตัดหัว แล้วก็ผึ่งลมไว้คืนหนึ่งให้มันแห้ง ไม่ให้มันมีน้ำ ก็โครงไก่ครึ่งโครง นี่ครับ ได้เท่านี้แล้วครับ ที่ผมทำไว้ โครงไก่ถ้าผึ่งลมก็ดีนะครับมันจะไม่มีน้ำ ไม่ให้มันมีน้ำนะครับ ข้อสำคัญของมัน เพราะว่าน้ำเราจะผสม เอากะทิผสมแล้วก็ไข่ นะครับมาครับไปดูขั้นตอนการผสมครับ มาครับมาผสมกันแบบนี้ ครับ ปลา กับไก่ครับ ปลาไก่ใส่กันก่อนครับ เป็นเราพี่น้องนี่ครับ กะทิครับ กะทิลง สอง สาม นี่ครับ ไม่ยากหรอกครับถ้าจะทำ ครับ ผมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับนี่ ดูครับตั้งใจดู กะทิเอามาเพื่อกันน้ำ ไม่ให้ซึมเข้าเหยื่อ กะทินะครับข้อดีของมัน คลุกมันเข้ากันครับให้เข้ากัน นี่ครับ ก็ไข่นี่ ทุกคนเคยเห็นไข่เน่าไหมครับ ข้อดีของมันคือ เวลามันเน่า เวลาเราไปจับหรือไปโดน มันจะเป็นติดมือ นี่แหละครับ เพิ่มกลิ่นให้มันแรงขึ้นให้มันติดเหยื่อเรา นี่คือไข่ เวลาไข่มันเน่ามันจะติดมือให้มันติด ผมพูดภาษากลางไม่ค่อยเก่งครับภาษา แล้วก็ หน้ากะทินี่ เอาหน้ามันเพราะอาศัยน้ำ เวลาเหยื่อเราลงน้ำมันจะนำกลิ่นครับนี่ครับตัวนำกลิ่น มันไปตามน้ำมันจะไม่ระเหยนะครับ พอเราโดนน้ำ นี่ครับ คลุกมันเข้ากันนะครับ โอ้ เปลี่ยนของใส่ครับ มันเล็กเกินครับ นี่ครับ คลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็ดู สม เบิ่งครับ บัดนี้เบิ่งว่าถ้ามันไข่บ่พอก็เพิ่มเข้าไปอีกครับ จักช้อนหนึ่ง บ่เสียหายครับ น้องตั้งใจเบิ่งดีๆนะครับเด้อ นี่ครับ สมเข้าไปครับ ไข่เฮา ถ้าพี่น้องบ่ตั้งใจเบิ่ง ก็สิว่าเหยื่อกินบ่ดีครับ ต้องตั้งใจเบิ่งให้ดี ผมมีสูตรเหยื่ออยู่สามสูตรครับ สูตรเหยื่อตก สูตรแรกคือสูตรนี้แหละครับ สูตรแรกครับ สูตรแรก มีสูตรที่สองกับสูตรดัดแปลงครับ แต่ว่าสูตรดัดแปลงผมหั่นบ่ทันลองครับ สูตรดัดแปลงผมบ่ทันเคยลองครับ ผมเฮ็ดเพื่อแฟนคลับของผมนี่แหละครับนี่ FC ของผมตั้ง 44 คนครับ ภูมิใจครับ มี FC 44 คนแล้วครับ <laughs> นะครับ เข้ามาก็สิประมาณนี้แหละครับ เบิ่งดีๆครับ คนให้ดีๆ แล้วก็ไข่เฮา ขอลงไปใส่ครับ ไปหน่อยหนึ่งครับ โอ้ย แมงวันหลายพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้เอาคลิปลงหลายมื้อแล้วครับ ผมคาทำงาน บ่เฮ็ดบ่ได้ครับ เอาช้อนมานี่เลย บ่เฮ็ดบ่ได้ครับ เฮาต้องเฮ็ด ผมก็เลยบ่ได้เอาคลิปลงครับ ต้องขอโทษหลายๆครับ ผมนัดว่า
เดี๋ยวอย่างอื่นก็บ่เอา
ใส่กะทิครับ เอาหน้ากะทิลงครับ กะทิ เอาหน้ามันลงครับ ตักเอาหน้ามัน พอครับ แล้วเราก็เอาน้ำลง คนใหม่ครับ นะครับ คลุกให้เข้ากันครับ ครับ คุณประโยชน์ของไข่ก็ใส่ให้มันนำกลิ่นครับ เหยื่อเฮาสิมีกลิ่นแฮงกว่าเก่า น ขอกันดีๆครับ บ่ต้องฟ้าวครับเฮ็ดใจเย็นๆครับ มันเป็นแนวฟ้าวครับ บางคนอาจสิบ่สำคัญนะครับบางคนแต่ผมเชื่อว่า มันสำคัญกับหลายๆคนครับ ครับผมเชื่อว่าสำคัญ กับหลายๆคนครับ ผงชูรสนี่ครับ ผมแนะนำว่า คันพี่น้องสับละเอียดครับบ่ต้องใส่ครับ ผงชูรสมันคุณประโยชน์ของมันคือให้มัน ไปย่อยสลายครับให้มันไปเฮ็ดให้เหยื่อเราย่อยไว ถ้าพี่น้องสับละเอียดดีๆบ่ต้องใส่ก็ได้ครับนี่ครับ แล้วก็เอานุ่นใส่แล้วก็หมักเลยครับ ถ้าผมใส่ผมสับบ่ละเอียด ใส่บ่หลายครับใส่นิดนึงซองละ5 บาทครับ อย่าให้เกินครึ่งซองครับผงชูรส อย่าให้เกินครึ่งซองเป็นเด็ดขาดครับ อย่าให้เกินครึ่งซองเบิดหลายคือให้ครึ่งซองครับ นี่ครับ นี่ครับ สูตรเหยื่อปลากดผมแนะนำว่า มันเป็นสูตรตายตัวก็จริงครับ สิ่งสำคัญมันคือ ปลา โครงไก่ ไข่ กะทิ กับไข่งัวนี่แหละครับสิ่งสำคัญมันพี่น้องสิไปดัดแปลงเอาก็ได้ครับแล้วแต่ คือผมเลยครับผมเอามา ผมรู้วิธีหมักแล้วผมก็ดัดแปลงเอา แล้วผมมีอยู่ผมก็บอกว่าผมมีอยู่3สูตร ครับสูตรแรกผมใส่ประจำอยู่ครับสูตร ถือว่า พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้อยู่ครับ ผมว่าสิลองเฮ็ดสูตรดัดแปลงอยู่ครับแต่ว่า มันจั่งบ่ยุ่งยากผสมหลายไปหา ของผสมหลายปานนี้ครับ มันจั่งสิบ่ยุ่งยากปานใด แต่ผมบ่ทันเคยลองผมก็เลยบ่กล้าเฮ็ดลงคลิปครับย้านพี่น้องด่าผม สูตรดัดแปลง กับสูตรแรกก็สองหน้าตามาแนวนี้ครับ สมมาแล้ว หน้าตาออกมา อย่างที่ว่าโอเคแล้วครับเราบ่ต้องเพิ่มหยังเข้าไปแล้วครับ เราเอาแต่นุ่นเราเอานุ่นมาใส่ครับนุ่นผมแนะนำว่าจะใส่หลายแล้วครับพี่น้อง เราตีมาแล้ว เราก็เอาเก็บเอาครับเอาแต่หน้ามันตัวมัน เราตีแต่มันแตกครับ ใส่เสื้อซ้ำนี้ก่อนครับใส่ซ้ำนี้ไปก่อน ให้ใส่ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ใส่ไป ห้ามใส่หลายไปเด็ดขาดครับนุ่น เนี่ยส่วนผสมของมันครับ มันนุ้ยยังยุ่งยากครับ พี่น้อง แสวงหา คือผมเนี่ยครับ ผมกับผมมีพรสวรรค์หรอกครับผมมันมีแต่พรแสวง โอ้เป็นเขากันดีๆครับ ตั้งใจเบิ่งนะครับ มันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปมันก็กินบ่ดีครับ ถ้ามันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป มันก็กินบ่ค่อยดีแล้วก็พี่น้อง พื้นฐานมันเป็นแล้วพี่น้องก็พลิกแพลงเอาครับ พี่น้องที่ อยากได้กินแบบใดอยากได้สไตล์แบบใดเหยื่อเจ้าของเองนี่ครับสูตรเขาขายกันแนวนี้แหละครับ แต่ผมสิ เอามาดัดแปลงเอาสิครับในสูตรเดี๋ยวผมสิผสมสูตรขายให้เบิ่งกันครับ สูตรขายตามตลาด เดี๋ยวผมบอกสูตรนี้ไปก่อนครับ ถ้าพี่น้องอยากให้ผมผสมสูตรเขาขายตามตลาดก็ บอกว่าครับ เพราะว่า ผสม ถ้าพี่น้องผสมหลายๆผมแนะนำว่าอย่าผสมหลายครับให้ผสมเทื่อซ้ำเทื่อละ5 ขีดครับปลาไก่ก็5 ขีดเพราะอิหยังครับ ผสมหลายส่วนผสมเราบ่ถึง เราคนบ่ค่อยทั่ว ก็บ่อยากเข้ากันเพราะปานใดครับ ลองใส่เบิ่งแล้วพี่น้องให้เบ็ดครับ ลองก็ลอง ครับเบ็ดผมนี่คือเบ็ด ใหญ่ผมครับผมเอามา เฮ็ดเบ็ดลาว เกี่ยวเบิ่งครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องพอใจบ่ว่าซั่น ลองเบิ่งครับ ผมพอใจผมสิใส่อีกครับ นี่ครับ ใส่ครับอีกนิดนึงครับนี่ มันสิอีกนิดนึง ผมแนะนำมาจะใส่หลายครับใส่เท่าหน่อย ใส่เท่าน้อยๆ เห็นบ่ครับ ครับเดี๋ยวท็อปเบิ่งเด้อเดี๋ยวท็อปเด้อวิธีการผสมผมผสมไปเบิ่งแล้วครับ FC ของผมคนแรก ผมเฮ็ดเพื่อ FC ของผม 44 คนหมดนะครับ แล้วก็ อาจสิเพิ่มขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับติดตามมาก็ ฝากติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิผสมสูตรขาวๆให้เบิ่งครับ แล้วก็สูตรดัดแปลง ดัดแปลงโดยเฉพาะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดมีแต่ผมเฮ็ดสูตรนี้ผมคิดค้นมาเอง นะครับ บางครั้งผมไปใส่เบ็ด หมู่ถึงกับรังเกียจผมเลยครับกลิ่นมันแฮง ผมก็เลือกบ่ได้ครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกเมียเฮาก็ กับแนวมันเหม็นนี่แหละครับ บ่ประมาทนะครับ นี่ครับ ครับนี่ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเมียผมได้ นะครับ คันพี่น้องผสมตามผมเฮ็ดมันก็สิลงตัวเป๊ะพอดีครับมันสิบ่ มีหยังขาดบ่มีหยังเกินครับพี่น้องเฮ็ดตามคือผมบอก ผมถ่ายคนเดียวครับ มันมีคน ตั้งกล้องให้ผมจับกล้องให้ผมครับผมเลยตั้งกล้องไว้ ถ้าพี่น้องเห็นบ่คักหรือจั่งใดก็ ขอโทษหลายๆครับ ครับมันแล้วแต่พี่น้องมักครับใส่ไปเลย ขาดบ่ได้ คือสิจักอย่างนี่1 2 3 4 5อย่างนี่แหละครับ6อย่างนี่แหละครับ พื้นฐานของเหยื่อปลากดทุกชนิดเหยื่อปลากด พื้นฐานของมัน ไข่เฮ็ดให้กลิ่นมันติดกับเหยื่อ กะทิ ตัวนำกลิ่นครับ เพราะว่ากะทิน้ำมันสิบ่เข้ากับน้ำเวลาถิ่มเหยื่อลงมันก็สิไหลไปนำน้ำนำเหยื่อไก่ก่อนครับ แล้วก็ไข่ ไข่นี่ตัวกันน้ำบ่ให้น้ำเข้ามาหาเหยื่อเราครับไข่ ไก่นี่ครับไก่ก็สำคัญคือกันครับมันบ่สำคัญ ครับสำคัญมัน เหยื่อหมักผมก็แนวนี้แหละครับแต่มันผสมต่างผมผสมต่าง ผมบอกตรงผมบ่ค่อยไปตกหรอกครับ ผมใส่เบ็ดลาวผมได้หลายกว่า คันบ่ว่างอีหลีผมก็ตกครับผมก็ตกครับผมเฮ็ดแล้ว บางคนก็มาขอผมก็ให้ นี่ครับผม ครับพี่น้องตั้งใจเบิ่งให้ดีครับ ห้ามให้เกินนี่ห้ามให้ขาดนี่เป็นเด็ดขาด เดี๋ยวพี่น้องสิว่าผมไว้ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าผมได้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยมันเหม็นนี่แหละครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงปากผมได้ผมบอกก่อน เห็นบ่ครับ ถ้าพี่น้องสับไก่บ่ละเอียดหรือสับปลาบ่ละเอียดมันสิเป็นตอนแนวนี้ครับ ผมเลยใส่ผงชูรสลงไป ให้มันสลายเนื้อไก่ตอนน้อยๆ หรือปลาตอนใหญ่ๆ หรือพี่น้องบ่ต้องใส่ก็ได้ครับผงชูรส คันพี่น้องตั้งว่าคิดว่าสับละเอียดอีหลีบ่ต้องใส่ชูรสครับ แต่พี่น้องก็เฮ็ดสองแบบครับ เอามาก็ อันหนึ่งก็ใส่ผงชูรส อันหนึ่งก็บ่ใส่ผงชูรส ลองเบิ่งครับ ทดลองเบิ่ง นี่ครับ ของเหยื่อผม นี่ครับ 5 ขีดมันสิได้ส่ำใดเบิ่งครับ นี่ครับ 5 ขีด ผมพอแล้วครับ ผมพอใจส่ำนี้ ผมพอใจส่ำนี้ นี่ครับ ผมพอใจ ผมใส่ส่ำนี้ครับ ผมแนะนำว่าอย่าผสมหลายครับพี่น้อง ให้ผสมเทื่อละ 5 ขีดพอ ผสมเทื่อละส่ำนี้พอครับ อย่าผสมหลายกว่านี้ครับ เพราะหยัง เฮาบ่มีเครื่องผสมคือเขาครับ เฮาคนบ่ทั่วถึง มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังกันครับ ครับ กดเอาไปเบิดครับ นี่ ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาอยู่ประมาณ 7 โมงครับ ผมคาติดงาน ผมเลยบ่ได้ผสมให้พี่น้องเบิ่งครับ สูตรนี้ผมคิดค้นมาเอง แต่พื้นฐานแต่ก่อนนะครับ กับเหยื่อตลาดเขาอะครับ เหยื่อตลาดเขา เขาผสมหลาย น้องเคยสังเกตบ่ครับ เหยื่อตลาด บางกระปุกก็กินดีดี บางกระปุกก็บ่กินเลย กินอยู่ครับ มันบ่กินเลย กินอยู่ครับ มันกินบ่ดี บางกระปุก นั่นล่ะครับ เขาผสมหลาย มันก็เลย บางกระปุกก็กิน บางกระปุกก็บ่กิน เป็นแนวนั้นครับ ผมเลยบอกว่า อย่าผสมหลาย ให้ผสมทีละหน่อยเอา นี่ครับ มาแล้ว ประมาณนี้ เป๊ะบ่ครับ ความผสม เพราะว่าผมทดลอง ที่แรกผมก็คือพี่น้องนะครับ หาวิธีสูตร หาวิธีเฮ็ดสูตรเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด เพราะเนี่ยผม นี่ครับ แนวนี้ อันนี้ผมก็มาคิดค้นมาเป็นเหยื่อหมักน้ำมันหมูเอง มือไฟบอกง่ายๆแล้วครับเนี่ยสูตรเนี่ยสีคือกันบ่ครับเนี่ยไข่คือกันครับ ถ้าเขาจะ นี่ครับกะทินี่ครับไข่ของเราวิธีเอาไข่ พี่น้องก็สิเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้ เดี๋ยวผมสิผสมสูตรขายให้เบิ่งครับคือกันนะครับผสมจังซี่ล่ะแต่ว่ามัน เอาส่วนผสมออกบางอย่าง แล้วก็สูตรดัดแปลงของผมถ้าพี่น้องสนใจผมสิมักให้เบิ่งครับสูตรดัดแปลง แต่ว่าผมบ่ทันเคยลองนะครับบอกก่อน นะครับ น่ะ จะจำนวนครับ แล้วก็ เอา ฝนตกกับน้ำถึก ปิดไว้ครับ นี่ครับเนี่ยผม เหยื่อตกปลากดตาจระเข้ครับ ผม <laughs> ก็เอาไปสำนี้ครับพี่น้องมานี่ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็ คอมเมนต์มาครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง ก็สิเป็นประโยชน์อยู่ดอกครับเนาะ